ปลากระโห้ยักษ์ Giant Barb Catlocarpio siamensis ปลาใหญ่อันดับสองของลุ่มน้ำโขงรองจากปลาบึก เป็นปลาแห่งตำนานและมีวงจรชีวิตเชื่อมโยงกับทั้งโตนเลสาบและแม่น้ำโขง กลางหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีสัตว์น้ำที่ยิ่งใหญ่เป็นตำนานแห่งโตนเลสาบและเป็นปลาน้ำจืดขนาดมหึมารองเพียงแค่ปลาบึก นี่คือปลากระโห้ยักษ์ ปลากระโห้ยักษ์หรือ Giant Barb มีลำตัวยาวได้กว่า 2 เมตร น้ำหนักมากกว่า 200 กิโลกรัม เกล็ดเงินเหลื่อมแสงดวงตาเงียบสงบแต่น่าเกรงขาม มันคือปลาคาร์ฟน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในโตนเลสาบปลากระโห้ยักษ์เคยอุดมสมบูรณ์ชาวประมงท้องถิ่นนับถือมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดม และเชื่อว่ามีวิญญาณผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำสถิตอยู่ในร่างปลายักษ์ตัวนี้ แต่วงจรชีวิตของมันไม่ได้หยุดอยู่เพียงในทะเลสาบเมื่อฤดูน้ำหลากมาถึงกระโห้ยักษ์จะอพยพขึ้นแม่น้ำโขงว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นเหนือเพื่อหาพื้นที่วางไข่ในแก่งหินและลำน้ำที่ไหลแรง เมื่อลูกปลาฟักออกมากระแสน้ำจะพาพวกมันไหลย้อนกลับ ลงสู่โตนเลสาบอีกครั้งที่นี่กลายเป็นแหล่งอนุบาลแห่งชีวิต วงจรอันยิ่งใหญ่ที่เชื่อมทะเลสาบกับแม่น้ำโขงเข้าด้วยกัน ปลากระโห้ยักษ์จึงไม่ได้เป็นเพียงสัตว์หนึ่งชนิด แต่มันคือดัชนีวัดสุขภาพของทั้งลุ่มน้ำโขง หากยักษ์ใหญ่นี้ยังดำรงอยู่หมายถึงระบบนิเวศยังหายใจได้ ทว่าวันนี้ปลากระโห้ยักษ์ถูกคุกคามอย่างหนัก การสร้างเขื่อนการทำประมงเชิงพาณิชย์และการสูญเสียพื้นที่วางไข่ทำให้ประชากรลดลงจนแทบไม่เหลือในธรรมชาติ องค์กรอนุรักษ์ทั่วภูมิภาคพยายามเพาะพันธุ์และปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อให้รุ่นลูกได้เห็นปลากระโห้ยักษ์ยังว่ายอยู่ในสายน้ำของบรรพบุรุษ ปลากระโห้ยักษ์ ราชาแห่งโตนเลสาบอันดับสองรองจากปลาบึกคือสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และเป็นคำเตือนให้เรารักษาสายน้ำโขงไว้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์และรับชมคลิปขอบคุณครับ